เนี่ยแล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปพูดเรื่องนี้เรื่องหนึ่งก็คือที่บอกว่า ศอกเนี่ยโดนหรือเปล่าหรือไม่
ถ้าใครยังไม่ได้ดู EP แรกนะผมไปดูก่อนเลยที่ช่อง ABBAS Channel นะครับผมไปดู EP แรกผมวิเคราะห์ไว้แล้วครับผมจะเป็น EP ต่อจาก EP นี้นะครับผมจะได้แบบทำความเข้าใจกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปดูก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับ
โดน มันก็มีรายการวันก่อนหน้านี้ก็มีนะครับผมที่แบบว่าศอกไม่โดนแล้วนับคู่ใครนะ ไอ
เห่าดงครับ
คู่เห่าดง
กับอันเนี้ยครับ
มันจะมีคู่เห่าดงนะผมที่แบบว่าศอกไม่โดนแต่ตัวเองเสียการทรงตัวเองกรรมการมันแบบอาจจะแบบอาจจะเผลอหรืออะไรไม่รู้เสียการทรงตัวแล้วเหมือนล้มกรรมการเลยนับอันนั้นยังไม่ถึงพื้นด้วย
สาธิต ใช่ครับ
ยังไม่ถึงพื้นแต่แบบแค่เหมือนแบบอาการเหมือนศอกไม่โดนแล้วก็เหมือนแบบทำท่าเหมือนเมากรรมการก็นับอันนั้นยังไม่ได้ล้มถึงพื้นด้วย นี่นะครับผมแล้วก็ หลายคนมองว่าซุปเปอร์เล็กชนะได้ไงอย่างที่ผมบอกครับผม ซุปเปอร์เล็กชนะได้เนี่ยเพราะว่าลูกนับเลยเอาจริงๆคือเพราะว่าลูกนับเลยเพราะว่าพอมันมีนับเนี่ยมันก็ เป็น2แต้มแล้ว ตั้งแต่ผมดูรายการวันมานะ ผมยังไม่เคยเห็น คนไหนที่แบบว่า ได้นับ แล้วมาแพ้คะแนนยังไม่เคยเห็นนะอย่างคู่ เจ้า สิงห์โดมทองกับ ไอ้แลมบอง
ใช่ครับ
แลมบองโดน2นับแล้วมาได้คือ1นับหลังจากนั้นสิงห์โดมทองก็วิ่งวิ่งวิ่งต่อยคุมเชิงคุมอะไรจนครบ3ยกต่อยหนีเนี่ยแลมบองเดินไล่อัดอันนั้นน่าเกลียดกว่าแลมบองทำอยู่ตัวเดียวด้วยสุดท้ายแล้วแลมบองก็ ไม่ชนะเพราะว่ามันได้แค่เขา2นับตัวเอง1นับถ้าอยากจะชนะได้ต้องได้นับคืนเท่านั้น กลับกันถ้าไม่มีนับนี้ผมก็มองว่ารถถังก็ชนะ นะครับผมถ้าไม่มีนับนี้รถถังก็ชนะนะครับผม แฟนคลับของแต่ละสองฝ่ายก็ใจเย็นๆนะครับผมอันนี้ผมพูดในมุมมองของผมนะครับผมที่ผมเห็นแล้วผมก็ วิเคราะห์ตามที่ผมเห็นนะครับผม ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนั้นก็แล้วแต่อันนี้ผมพูดในมุมมองของผมก็อยากจะแชร์มุมมองของตัวเองให้ หลายๆคนที่ ได้ดูได้รับชมกันนะครับผม มาอีกประเด็นหนึ่งก็จะเป็นเรื่องกอด ผมว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็ออกอาวุธของมาเรื่อยๆพอตัวเองเริ่มหมดแล้ว เริ่มหมดเริ่มอะไรแล้ว ก็เริ่มแบบว่าต่อยประคองตัวเองเอาตัวเองให้รอด เพราะอย่างซุปเปอร์เล็กคงไม่มีเหตุผลที่ต้องชนะน็อก เพราะชนะน็อกไปก็ไม่ได้โบนัส ต่อยเอาตัวเองให้รอดส่วนรถถังต้องเดินบี้อ่ะเพราะรถถังเขารู้ตัวเองอยู่แล้วเขาต้องตามเอาคืนอ่ะ
สำหรับใครที่ต้องการเรียนมวยไทยมาที่นี่เลยนะครับผมมวยไทยลูกสวนมวยไทยแคมป์นะครับผมทดลองเรียนครั้งแรกเพียง200 บาทนะครับผมบอกเลยไม่มีพื้นฐานคุณก็สามารถเรียนได้ไม่ว่าจะเรียนป้องกันตัวลดน้ำหนักหรือกระชับสัดส่วนเราไม่ได้แค่สอนมวยอย่างเดียวนะครับผมเราสอนวิธีการป้องกันตัวและสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับผมลดน้ำหนักได้จริงนะครับผมดูและกดติดตามไปเลยนะครับผมที่เพจลูกสวนมวยไทยแคมป์
ถ้าเขามั่นใจว่าเขานั้นเขาไม่ต้องเดินตามเอาคืนก็ได้เพราะเขารู้ไว้ว่านับเนี้ยมันสำคัญเขาเลยเดินตามเอาคืนซุปเปอร์เล็กยก3ช่วงปลายยกเริ่มหลบเริ่มเอาตัวรอดและเตะเริ่มเตะเริ่มเอาตัวรอดป้องกันตัวแล้ว มันก็จะเป็นเทคนิคต่างๆมันอาจจะไม่ถูกใจ ใครๆหลายๆคนแต่ จะให้ไปแลกมันก็แล้วแต่สไตล์คนความอึดความทนไม่เหมือนกัน ถ้าให้ไปแลกตัวเองคือแตกแล้วจะไปเปิดแผลอีกก็ยังไงอยู่ถ้าจะให้ไปแลก ถ้าจะเป็นเหมือนเพชรชาติชายมามันก็ไม่ไหวอ่ะเห็นไหมเห็นเพชรชาติชายไหมได้ดูไหมคู่เลยวะคู่ 3หลังจากเอ็มเอเนี่ยหน้าบวมหมดคือ
คู่สามครับ
ความอึดความทนของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันสไตล์การชกมันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมถ้าอยากให้แลกอ่ะผมเชื่อเลยลองจับเสกสรรมาเจอรถถังดินั่นน่ะมันไม่มีใครถอยแน่เพราะสไตล์เหมือนกันมันสไตล์ใครสไตล์มัน อ่ะนี่แหละสิ่งที่ผมแบบอยากจะชี้แจงนะผมนี่ก็เป็น EP หนึ่งนะผมหรือถ้าใครอยากจะให้ชี้แจงตรงไหนมีตรงไหนเสริมอีกว่าวะโอ มี
ก็ไม่นะบางก็น่าจะเคลียร์หมดแล้ว
น่าจะเคลียร์ทุกประเด็นหมดแล้วสิ่งที่แบบ
ใช่ครับ
หยิบยกมาพูดนะผม
เพราะว่ามันก็เก่งเล็กเก่งใหญ่อะ
เก่งเล็กกับเก่งใหญ่เข้าใจอยู่เพราะว่า
ใช่
ส่วนตัวผมอะชอบรถถังอยู่แล้วนะเอาจริงๆคือผมชอบรถถังอยู่แล้ว
คือเก่งทั้ง
อันนี้ก็พูดในมุมมองที่แบบว่าแบบเป็นกลางแล้วว่าเพราะบางคนก็โหไปด้อยค่าซุปเปอร์เล็กเกินเฮ้ยซุปเปอร์เล็กเขาต่อยมา ขนาดนี้แล้วเขาไม่ได้จับฉลากได้บางคนก็แบบไปด้อยค่า เกินด้อยค่าเขาเกินเขาก็โดนโจมตีเยอะผมเชื่อว่าเขาไม่สบายใจหรอกครับที่จะมาชนะเพราะว่า ไอ้นี่อย่างเงี้ย แบบว่าด้วยชนะต้องมาเจอเหตุการณ์เงี้ยสู้ว่าไม่ต่อยดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาเจอกระแสดราม่าอะไรเงี้ย
ชนะมีแต่เสีย
เพราะว่า
คือซุปเปอร์เล็กมีแต่เสียกับเสีย
ซุปเปอร์เล็กก็มีแต่เสียเพราะชนะมาคิดอยู่แล้วผมคิดอยู่แล้วถ้าซุปเปอร์เล็กชนะมามันได้ใหญ่คนที่เล่นการพนันกันนะเขาเล่นซุปเปอร์เล็กกันเพราะว่าเขาอ่านแผนว่าหู น้ำหนักรถถังก็ต่อ น้ำหนักก็ต่อแล้วซุปเปอร์เล็กยังเป็นรองอีกอะไรเงี้ย เขาก็เลยมองว่าเล่นซุปเปอร์เล็กกันคราวนี้มันก็เลยมีแต่แบบชนะมาก็ชนะมามึงตัวใหญ่กว่าเขามึงทำน้ำหนักไม่ได้มันก็ค่อนข้างจะมีผลเสียเยอะบางคนก็ไปด้อยค่าโอ๊ยซุปเปอร์เล็กเป็นคนบุรีรัมย์ไม่ใช่คนไทยนู่นโอ้โหอันนี้ผมว่าแม่ง เบี่ยงประเด็นแล้ว แม่งเบี่ยงประเด็นเกินไปแล้วเราอย่าด้อยค่าเกินไปผมว่ายินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจผู้แพ้ผมเชื่อเหอะนักมวยเขาระดับนี้แล้วเขาไม่ได้แบบว่า เขารู้ว่าแบบ อะไรเป็นอะไรมันมีหลายเหตุการณ์ที่เขาต้อง
สำหรับคนที่ชอบมวยห้ามพลาด แอดเลยพักยก 458 เชียร์มันลุ้นมัน ติดขอบเวทีด้วยระบบ AI พักยก 458
เจอมาเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งเชื่อเหอะว่าทั้งสองฝ่าย ก็เคยเจอแล้วผมและเขาไม่ได้เกลียดกันมีแต่กองเชียร์นี่แหละที่แบบว่า ให้เกียรติกันกระแสดราม่าด่ากันไปด่ากันมาว่าคนนั้นดูมวยไม่เป็นคนนี้ดูมวยไม่เป็นคุณรู้ได้ไงว่าเขาดูมวยไม่เป็น คุณรู้ได้ไง คนเรามัน ขนาดเราเลือกตั้งแต่ละคนยังชอบไม่เหมือนกันเลย ดูในมุมมองของใครของมันนะครับผม ควรจะมาแลกทัศนคติกัน คุยด้วยเหตุและผลนะครับผม ก็ถ้าใครมีเหตุผลอย่างอื่นก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้นะครับผม ก็ลองมาคุยกันนะครับผมเดี๋ยวถ้ามันยังไม่เคลียร์ไงเดี๋ยวผมลองเอาคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ย มาพูดใน EP ต่อไปก็ได้นะครับผมยังไงก็ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องABBAS Channel ด้วยขอบคุณครับ